สวัสดีครับผมวิชาญแซ่อังครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมยุราเสียงล้ำเลิศค่ะ
ครับวันนี้ผมและภรรยาจะมาเป็นพยานชีวิตสำหรับครอบครัวของเราที่พระเจ้าทรง กระทำในครอบครัวของเรานะครับ ก่อนที่ผมจะมารู้จักกับ พระเยซูคริสต์นั้นผมเองเป็นคนค่อนข้างที่จะ แข็งกระด้างโกรธง่ายโมโหร้ายและไม่เชื่อฟังคำตักเตือน ใดๆที่ดีของคนรอบข้าง แล้วก็มีสิ่งที่ไม่ดีอีกมากมาย ทำให้ชีวิตและครอบครัวนั้นพบกับปัญหา และประสบความล้มเหลวในทุกๆสิ่งที่กระทำ จนกระทั่งวันหนึ่งผมเอง อยู่ในสภาพที่รู้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ซึ่งผิดกับเมื่อก่อนที่ผมเคยคิดว่าสามารถที่จะช่วย ตัวเองได้สามารถที่จะมีชีวิตยืนหยัดอยู่ได้ด้วย ด้วยตัวเอง
แต่พอมาได้ยินเรื่องราวของพระเจ้านะคะ จากเพื่อนก็ได้มาโบสถ์ข้าพเจ้าและสามีก็ อธิษฐานก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพระพรเรากิจการการงานนะคะ ในเรื่องธุรกิจส่วนตัวที่ข้าพเจ้าทำในเรื่องของตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ รับซิลสกรีนค่ะ ก็เลยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพร
ธุรกิจที่ผมกระทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่าไม่ใช่เป็นความสามารถของผมเอง แต่ทุกสิ่งนั้นเกิดผลเกินคาดกว่าที่ผม ที่เคยทำมา หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาอย่างอัศจรรย์ โดยที่ผมเองไม่ได้คิดมาก่อน จึงทำให้ผมมั่นใจว่า พระเจ้า จะเป็นผู้ที่อวยพรในสิ่ง ที่ผมกำลังกระทำอยู่นั้นถ้าหากว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าอย่างแท้จริง
และพระเจ้าก็ไม่ได้อวยพรด้านธุรกิจอย่างเดียวนะคะ พระเจ้าอวยพรมาถึงลูกสาวของข้าพเจ้าด้วย เป็นเด็กที่เชื่อฟัง ถึงแม้บางครั้งก็ความเป็นเด็กก็ดื้อบ้างอะไรบ้างก็พระเจ้าก็อธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าทุกอย่าง พระเจ้าก็ ก็ทรงตอบแล้วก็เรื่องการเล่าเรียนอีก ข้าพเจ้าก็พึ่งพาพระเจ้าว่า พระเจ้าทรงจะต้องจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้ลูกของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ให้ลูกของข้าพเจ้าเนี่ยมาสอบที่โรงเรียนราชินี แล้วก็รู้ข่าวว่าโรงเรียนนี้เข้ายากมากเนี่ยแต่ข้าพเจ้าพึ่งพาพระเจ้าค่ะ เพื่อเพื่อว่า ถ้าพระเจ้าให้ ก็ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ แล้วลูกของข้าพเจ้าก็มาสอบ และลูกของข้าพเจ้าก็ทำคะแนนได้ดีมากเลยได้ต้องเก้าสิบกว่าก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ที่พระเจ้าทรงอวยพระพรและสิ่งต่างๆนี้ถ้าข้าพเจ้าไม่พึ่งพาพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าทำไม่ได้เพราะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวเราแล้วก็เรื่องของธุรกิจที่ที่ทำอยู่ มันเป็นการที่ว่า คนอื่นขายไม่ได้แต่เราขายได้ก็ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าที่ข้าพเจ้าเชื่ออยู่นี้เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ท่านจะพบ กับพระพรและสันติสุข ที่ท่านไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนได้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าอวยพรท่าน